ก็มาดูเฉลยปัญหาสมัยพิธาน ครั้งที่แล้วครั้งที่สอง ก็ได้เต็มอยู่หนึ่งรูป หนึ่งรูปเท่านั้น แล้วเราค่อยมาดูว่าใครได้เต็ม รูปเดียวเท่านั้นที่เหลือไม่เต็มเลย เขียนผิดตัวสองตัว ข้อที่หนึ่ง อันนี้แหละปัญหานี้แหละ ฐานกรคืออะไรมีเท่าไหร่อะไรบ้าง บอกว่าให้ตอบชื่อภาษาบาลีมาแล้วก็พร้อมด้วยภาษาไทยด้วย นี่คือปัญหาจะต้องทำความเข้าใจหรือต้องตีให้แตกให้ได้ว่าฐานกรอ่ะเวลาไปตอบ ต้องแยกเป็นสองคำคืออะไร ฐานกับกรอย่ารวมตอบเป็นคำเดียวกันถ้าใครตอบเป็นคำเดียวกันผมก็จะหักไปครึ่งหนึ่งของทั้งข้ออาจจะหักไป ศูนย์จุดห้า ฐานคืออะไรฐานคือที่ตั้งที่เกิดของอักขระ มีหกก็ถามว่ามีเท่าไหร่ตอบมาด้วยมีหก มีอะไรบ้าง กันโถ คอ ตาลุเพดานเพดานนี่เขียนกันไม่ถูกจริงๆเหรอ เขาเขียนเขียนลอลิงมาเพดานอ่า เขียนเป็นเลย อ่าพุทธา ปุ่มเหงือกหรือศีรษะ แล้วก็ทันโต ฟัน ตอนนี้บางคนบอกทันตโชฟันมันนั่นมันยังไม่ถามว่าเรียกอะไร ทันโตครับฟัน ไม่ต้องโอ้เราก็นั่นแหละเราไม่ได้เราผิดแล้วข้างๆก็ผิดไปด้วย
อ้าว
เออข้างๆผิดไปด้วยโอ้ไม่ใช่โอ้คนเดียวโอ้สองคนเลยข้างๆด้วยเนี่ยผิดไปด้วย ไม่รู้ว่าใครลอกใครอ่ะอ่า
ตาโช
อ่า
โอตาโช
นั่นแหละเหมือนกันในข้อนี้ก็ต้องผิดด้วยเพราะเป็นโอตโชเหมือนกันใช่ไหม
นิสิกาเฉยเลย
ใช่ไหมก็ผิดเหมือนกันอีก โอโถริมฝีปาก สรุปแล้วคือ อะไรลอกกัน
อาจารย์เดี๋ยวปรึกษากันครับ
แล้วมันจะผิดคำเดียวกันแล้วสองข้อติดกันได้ยังไง อ่าดูเป็นแนวทางแนวทางในการผิดด้วยกันทั้งคู่ อ่า
แง่ไงครับนิสิกา
เห็นไหมแล้ว แล้วเสร็จแล้วข้อที่หกเป็นอะไร
นิสิกา
นาสิกาอันนี้เป็นนินิสิกังอะไรก็ไม่รู้ ตามไหมตามไหมคนข้างๆตามไหม ไม่ตามอ่า
แล้วไม่บอกเราไม่บอก
อันไหนที่มันมันน่าจะผิดมากกว่านะไม่ตามดีกว่า
ดูดิเก
อ่า
เกไม่ยอมบอกผมอ่ะ
จากนั้นนาสิกาจมูก นี่คือกรนะครับฉะนั้นเราต้องตอบขอไปอันนี้คือฐานเราต้องตอบฐานก่อนฐานคืออะไรฐานคือที่ตั้งที่เกิดของอักขระมีหก กันโทคอตารุปเพดานมุทาปุ่มเหงือกหรือศีรษะ ทันโตฟันโอโถริมฝีปากแล้วก็นาสิกาจมูก ส่วนกรคืออะไร กรคือฐานที่ทำอักขระ ฐานที่ทำอักขระ มีเท่าไหร่มีห้าอย่างบางคนไม่ตอบว่าเอ้ยมีสี่อย่างบางคนไม่ตอบว่ามีสี่อย่าง ตอบมาด้วยครับ มีสี่อย่างอะไรบ้าง ชิวหา มัชชัง ตรงนี้ที่ผิดกันคือบางคนใช้ชอช้างสองตัว ต้องเป็นชอกระเชยตัวหนึ่งชิวหามัชชัง ท่ามกลางลิ้น แล้วก็ชิวโห ปักคัง ถัดปลายลิ้นเข้ามา แล้วก็ชิวหักคัง ปลายลิ้นแล้วก็สกัดฐานังก็ฐานของตน ฉะนั้น เวลาเขาถามมาต้องแยกตอบเป็นสองอย่างคือฐานกับกรฐานมีหก กรมีสี่ ต่อมาข้อที่สองอักขระเหล่านี้เกิดที่ไหนเรียกว่าอะไร อาอาเกิดที่คอ เรียกว่า กันตชาอันนี้เนี่ยอันนี้ก็โดยมากก็จะถูกต่อมาก็จะผิดกันแล้วจะเกิดที่ไหน
ไม่ได้
เกิดที่เพดาน
ชา
เรียกว่า ตาลุชา แล้วก็ตะตอเต่าเกิดที่ไหนฟันเรียกว่า
ชา
ทันตชา ตะตะวันตังเกิดที่ไหน
เมือ
กลุ่มเหงือกหรือบางคนอาจจะบอกเกิดที่ศีรษะก็แล้วแต่เรียกว่า
ชา
มุตตชา มะเกิดที่ไหน
นิมิปา
ริมฝีปากเรียกว่า
โทตชา
โหตชา อ่าข้อที่สองโดยมากก็จะมีผิดบ้างถูกบ้างก็ปรับปนกันไป ส่วนข้อที่สามอันนี้ก็โดยมากก็จะถูกนะ เพราะฉะนั้นสุดวรรคห้าตัวเกิดในฐานในสองฐานคือฐานอะไร กับฐานอะไรแล้วเรียกว่าอะไร ฉะนั้นพยัญชนะที่สุดวรรคห้าตัวคืออะไร
ไก่ไข่
ไม่ใช่ไก่ไข่พยัญชนะที่สุดวรรคห้าตัว
นะ
งะยะนะนะมะ
นะมะ
มันเกิดที่ไหน
เกิดที่ฐานตนและตรง
งะงะเกิดที่ไหน
นะ เงือ
เกิดที่อะไรเกิดที่คอ
คอ
ระยะเกิดที่ไหน
ทะลุเพดาน
อ่าแล้วอะไร ก็จนถึงมะนั่นแหละมันก็เกิดที่ริมฝีปากแล้วก็รวมเรียกว่าฐานของตน ฐานของตนแล้วก็มันออก เอ่อสำเนียงนาสิกที่จมูกด้วย ก็เลยมีชื่อเรียกผสมกันก็คือสกัดฐานะคือสกัดฐานะคือฐานของตนแล้วก็เกิดที่จมูกด้วยก็เรียกว่าสกัดฐานะนาสิกัฏฐานชา
กัฐานชากัฐานชา
ก็โดยมากก็ ครึ่งหนึ่งก็จะผิดข้อนี้ครึ่งหนึ่งก็จะถูก บางคนก็อาจจะเขียนสกัด ฐานะไม่ได้เป็นสกัดฐานะ หรืออะไรก็แล้วแต่ฉะนั้นนี่เรียกว่าสกัดฐานะนาสิกัฏฐานะชา คือเกิดที่ฐานของตนเราเรียกว่าสกัดสกัดฐานะและเกิดที่จมูกก็เรียกว่า นาสิกัฏฐานชา สรุปแล้วก็ได้เต็มอยู่องค์เดียวใครอ่ะ นะ พานุพงศ์เห็นไหมพานุพงศ์สมพงศ์
แย่ไหม
แล้วใครที่ซ่อมไวยากรณ์ถูกเท่าไหร่ หนึ่งจุดแปด ทำไมซ่อมไวยากรณ์นะ ที่นี่โดยมากซ่อมไวยากรณ์จะมีอยู่แค่ไม่กี่องค์ก็มี ใครองค์ ใครนะอนันต์อนันต์ใช่ไหม ดังนั้นโดยมากไม่ค่อยตกไวยากรณ์ ไวยากรณ์ถือว่าอัดเต็มๆไม่ได้ไม่ได้ด้วยความรู้ตัวเองก็ได้รอบด้วยรอบๆโต๊ะรอบๆห้อง นะหรือไม่ก็ได้จากกรรมการนั่นเอง แต่ว่าไปสอบที่เราไปสอบ คราวรอบแรกนี่อาจจะโหดหน่อยนึงหลังๆมันอีก โหด ฉะนั้นรอบตัวอาจจะไม่มีแล้ว ต้องต้องเอาความรู้ของตนเองเป็นสำคัญ